สวัสดีครับ วันนี้เป็นอีกวันที่อากาศดีนะครับ ข้างหลังผมเป็นเรือ 49 ฟุต 2 เครื่องยนต์ของอู่ซีแมนลำที่ 2 VIP วันนี้เรามาทดลองกันที่เดิมครับอ่าวประจวบ เราไปดูกันนะครับ 49 ฟุต 2 เครื่องยนต์ของซีแมนความเร็วของลำนี้จะได้เท่าไหร่นะครับ
You know who it is. ตอนเด็กได้แต่ฝันและก็คิดสักพักยอมอยากจะเป็นศิลปินและก็วิศวกรและกูเชื่อในตัวเองและไม่คิดจะรับพรกูคิดจะรักและไม่คิดจะพักพวก hater ตามแต่ได้ don't give a fuck อยากจะเป็นแบบบีกับพักแบบลมคำตามสัญชาตญาณในหัวมันมีแค่ฮิปกับฮาแต่คนยังตามพนาปนามผมยังพยายามพัฒนา rhyme นี่วิวัฒนาการเพื่อได้ทานอาหารที่พัตตาคารงามอยู่บนเวที feel แบบ JC อยากฟังแรปก็ pay me แต่ baby girl okay free โอเคแม้ผม stuck in the dream but I trust in the dream อยากจะ rap in the scene rap in limousine แม้มีอุปสรรคขวางแม้มีคนมาขัดขากูไม่สนกูจะบินลับปักษาบางคนดำรงอยู่ด้วยความหวังและปรัชญาแต่ว่าผมยังคงอยู่ด้วยความฝันและศรัทธา
อย่าให้ใครมาขวางเรากับความฝั
That's right. That's right.
น ไปมันให้ถึงดวงดา ว
Yes, sir.
ต้องมีสักวันบางครั้งมันต้องเหน็ดเหนื่อย
For sure. For sure.
บางครั้งก็มีที่ท้อใจ ทนไว้กับความลำบากสักวันหนึ่งต้องเป็นของเรา
One day, one day, one day, one day.
ต้องเป็นของ เรา
That's right. That's right. That's right. Yeah.
Yeah.
25 ปีนะพัดผ่านไปแล้วยังกับพลิบตาไม่คาดไม่คิดว่าจะเลี้ยงชีวิตด้วยคำที่ flip มานี่คือชีวิตข้าจับปากกา ความศรัทธามันก็หลั่งออกมาลั่นวาจาว่ากูยอมให้ค่าก่อนกูหลั่งน้ำตาชีวิตกบฏ จากรามสดถึงการแสดงสดจากวันที่ไม่มีกินจนซื้อของที่อินและแพงหมดกูทุบกำแพงหมดโชว์ให้เด็กดูว่านี่กูแกลนหมดเพราะฉะนั้นมึงอย่าหยุดฝันอย่ากลับหลังหันแม้มึงจะแรงหมดเดินต่อไป
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับการทดสอบเรือ Twin Deluxe ของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าลำหน้าของซีแมนพี่เธอจะพาไปดูเรือรุ่นไหนของซีแมนติดตามกันนะครับ
กลัวอะไรไอ้ความบันไลคือมึงจะปล่อยฝันนั้นไปไม่ใช่เรื่องง่าย ความแพ้พ่ายมันอยู่ที่ตนความสำเร็จมันอยู่ที่คนกว่าจะเสร็จมันต้องดิ้นรนกว่าจะเด็ดมันต้องเข้มข้นกว่าจะเจอมันต้องยิ่งค้นฝ่าพายุมันต้องเจอฝนและนี่นั่นแหละมันคือเหตุผลที่มึงไม่ควรจะ give up on your dreams, man. Don't let them stop you.